โอ้ยป่าอีกแล้วเบื่อป่าจังเลย
เราไม่มีตังค์ไปดาวอื่นอ่ะ
ชีวิตแม่ง
ทำไมมันไม่มีอะไรเลยอะ
ใช่ไม่มีอะไรเลย
อ้าว
กุญแจ
อ้าว
แล้วเขาอยู่ตรงไหนวะ
ไม่เข้ามาประตูหลัง
เออมันมีป้อมปืนระวังนะ
เอ้าไม่มีเหี้ย
อ่า โอเอ๋ อ่ะ เอ้ย อยู่ดีก็ร้องไห้อ่ะ
ไปนะทำไมไม่หยุดร้อง
ทำไมมันร้องไม่หยุดเลยอ่ะ
ทางไหนกลับวะเนี่ย
เรามาจากทางไหนอ่ะ ช่วยด้วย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  ช่วยด้วยช่วยด้วย
ชิบหายแล้ว
โอ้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 เร็วโอ้เร็วโอ้เร็วโอ้ย
โอ้แล้วโอ้แล้วโอ้แล้ว เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
ไปไหนเนี่ยมองอยู่
โอ้
เรียบร้อย ผมไม่โดนผีหลอกวิญญาณหลอน
เฮ้ยทางตัน
ตายหาหมด
เสียงคุณซินด้วยอ่ะไอ้เหี้ย โคตรมืดโคตรมืดเหี้ยเลยแหละสัตว์มันยืนชี้กู
อ้าวทำไมเป็นอิเซไกล่ะ
เอาละคำสาปวันสุดท้าย
อีกแล้วเหรอ
เหี้ยทำไมต้องด่านนี้ด้วยวะ
ระวังมีไอ้นั่นน่ะ หุ่นยนต์น่ะ
ยนต์
มีหุ่นยนต์ด้วย
ลองไปดูเอง
ไปเลย
ใครอยู่ข้างล่างอ่ะ
เขาอยู่ชั้น3
อย่าเพิ่งนี่นะ
ไปเลย
อะไร
อ่ะ มันเป็นไรปะ
มันไม่มีอะไรแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ชั้นสอง
อ้าวชั้นสอง
จ้าทำอะไรชั้นสอง
ยืนดูกล้องวงจรปิดอะไรไม่รู้อ่ะ อ่ะ เมื่อกี้จ้างอยู่เลยจ้าหายไปแล้ว
อ๋อเหรอ จะไปแล้วหรือเปล่า
เอ๊ะทำไมทางนี้มัน
อ่า
อ่า
เราจะโดนลุมสี่
แต่เราต้องเดินใกล้ๆกันเดี๋ยวมันจีก
ไป
โอ้โห
ชู ชู
โอ้ย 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 โอ้ยช่วยด้วย Help
แตกหนึ่ง
โอ้ย
ทำไมมันเยอะจังวะ
เราใช้แต่ไล่มันได้ไหมอ่ะ
ได้นะ
สิ้นไปไหนอะ ตายตรงไหนอะ
นั่นน่ะตายข้างหลังตอนนั้นน่ะ
ของตกเต็มพื้น
โอ้ย
ชู ชู ไป
ไป ไอ้ว่ามันกลัว
ชู
โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
ทำไมเราลงมากันหมดอย่างนี้วะ
ไม่นะเรา
อ่ะ
เราต้องไปหมดยานนะไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนเดิมนะ
จะ
ทิ้งศพแล้วไอ้เหี้ย
ของ
ตอนเป่าเตได้ไม่ใช่หรออะไรอ่ะ
ตายหมดเลยเหรอ
ไม่
ได้ ได้ไม่ใช่หรอ
ผมเป่าแล้วมันวิ่งมาแทงเลยดิ
ตายหาหมด
ตาขาวเหรอ ตาตั้งใจ
วนเอายานออกก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปไปไป
ไม่ใช่
พอเถอะ
แล้วโค้ง
ใช่เหี้ยอัด
เปิด รับฮะ
เฮ้ยนะเอ๊ะ
เฮ้ยเหงา
โอ้โห
เหลือเกิน
เหลืองแล้วไม่หลายสัตว์
เกือบไม่รอด
ตายแล้วไม่ตายแล้วฟื้นด้วย
อาขาวเหี้ยอะไรข้างนอกยึดแม่
ตกลิฟต์ตาย
ฮะ
อ๋อไอ้ที่คุณได้ยินเสียงแต่ว่าใช่ออก
เออกันก็ว่าอยู่ว่าจ้าหายไปไหนวะแบบกำลังคุยกันอยู่ถามว่าอยู่ตรงไหน
เนี่ยผมขึ้นยาไม่ทัน
อ่ะใครอยากเล่นต่อ
พอแล้วครับชิ้นเดียวพอแล้ว
<laughs>
หมดแล้ว28 บาท
เฮ้ย
ที่วางอยู่นี่
2,500
อุ้ย
2,500
1,500
What the
อยากได้4,000
เฮ้ยยา
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเราโลภมากเราโลภมาก
ดี อุ้ย90 บาท
อุ้ย
อุ้ยเท่าไหร่
เชี่ย 7,200
<laughs> โอ้ยกอด
ฟอกเงิน
โอ้
คุ้มแล้ว
แล้วคุณซิน
เฮ้ยเฮีย
คนรวยอ่ะ
หมดครั้งเดียวเหลือศูนย์
<laughs> โอ้ย12,000
เดี๋ยวไม่อาบน้ำมาชัวร์
คุยอะไรวะเนี่ย12,000
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
ตายเลยเหรอ
ก็เลยขึ้น
มันโดนไปดอกหนึ่งแล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
มันช็อตผมอะผมก็เลยยิงหมัดนิ่มๆใส่มันน่ะ
มาตรงเหรอ
ออกมาเยอะๆเลยปืนเนี่ยเรียบร้อย สองนิ้วเนี่ยทำอะไรได้เนี่ย
เออ
คืออะไร
ทำไมมันเบลอร์อะ
ดูยานด้วยกัน จิ้มตาไง
มาจิ้มตา
อ๋อ
อันนี้ต่อยอันนี้จับ
จิ้มตา อ๋อ ไม่แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไรกันเนี่ย
อันนี้จิ้มตา ดู ถึงเวลามั้ง
โอ้
ได้เลย
ที่นี้ที่ไหนเหรอ
กดใช้นาฬิกาทรายไปเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
ไออันนั้นคืออะไรอะ ถัง
รอถุงมือมาสองอัน แล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้ย
อ่ะหา
ไอ้ชาร์จ
ไปเนี่ย
ต่อยแม่ง
เฮ้ยต่อยมันได้ไหมต่อยมัน
ต่อยแม่ง
หา
ต่อยแม่ง
เพื่อน เพื่อน
ชิบหายละไอ้เหี้ย
เพื่อน เพื่อน
แล้วเรากลับบ้านเลยไหมกลับบ้าน ก็ว่าเรา
ต่อยมันไม่
เร็ว
เรา
ตาย
ก็ว่า
ผลักของไว้อะ
ไปเอาของไปเอาของของอยู่ไหนอยู่ฝั่งซ้าย
ก็เราเอาของแล้วเรากลับบ้านเอาของแล้วเรากลับบ้าน
ผมเตรียมตัวดึงมาพงเอ้ยหรือว่าพงจะ
ได้ปะ
โอ้ยมีเคียวด้วยเหรอเคียวคืออะไรอ่ะ
ไปก่อน
แซบกัน
กลับบ้าน
ไปก่อนขึ้นยานก่อน
แซบกัน เต็มสตัน
ซัด
กลับบ้านกลับบ้าน
ถ้าชาร์จมาตอนนี้ได้ไหมเอ้ยชาร์จได้
สวย
ไปเร็วขึ้นมาขึ้นมา
มันไม่หยุด
เรากันยิงต่อเนื่อง ไอ้เชี่ย
เอ้าชิบหาย
แซบแซบแซบ
ไปไปไปโกกันเร็วออกยานออกยาน
ออกยาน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 
แซบกันแซบกัน
ไปไปไป
สตันสตันอยู่
โอ้โหนั่น
อยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
บาย
เหี้ยอะไรเดีย โอ้ด่าน Nutcracker ด่านนี้
จะอุ้ม
แคคเกอร์กับนักแคคเกอร์เลยเจอหมัดอะ
Nutcracker เยอะนี่ เข้าทางนี้แหละ
ไอ้นักแคคเกอร์ไอ้เหี้ยกูจะต่อยหน้าแม่ง
ไอ้เหี้ยมึงหมัดคนละอันนี้เลยว่ะตาขาวก็ตายไหมเนี่ย
<laughs> เราจิ้มเลยจิ้มตาจิ้มตานักเคเกอร์
เออจิ้มตา
<laughs> จ้าไอ้เหี้ย
ต่อยแล้วเปิดได้ด้วย
ไม่มีของนะมีของ เก็บคนนึง
ไหน
นี่ข้างใน <laughs> โหคือจะขี้เกียจขี้เกียจมาก <laughs> ไม่เอาอะไรแล้วขี้เกียจสุด เราถอดฟิลเลยเหรอ <laughs> เอาไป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 
เสียงอะไรนะแคคเกอร์
หยุดเหี้ยนี่มันขึ้นยาน
What the fuck
ต่อยหน้าแม่งเอ้า
โอ้ โอ้
อ๋อ แคคเกอร์ยิง
โอ๊ย
เรียบร้อยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
บัตรทองก็ไม่ช่วย
ไอ้เหี้ยมันสับไม่เลี้ยงเลย
เอ้า ขึ้นอยู่ไหนเนี่ย
โอ้
บัตรทองจบสิ้น โอ้เหี้ยอะไรปล่อย ไอ้เหี้ย
เพื่อน
ปล่อยก็
โอเค
นี่อะไรอ่ะ
เป็ด เป็ดทอง
เป็ด
โอ้
โอ้โหเสียงทิ้ง
โห เอ้า
เออปล่อยมึงซินมานะอ้าว ซินคงคิดจะฆ่ามันด้วยอันนี้ละมั้ง คงต่อยมัน
ได้เหรอ
เออกูต่อยมันเองกูต่อยมัน
ฆ่ามันเนี่ย
มันจะเปิดออกมานี่บอกว่า
ไปเฮ้ยไอ้เหี้ย
เราน่าจะไปทางข้างบนหรือเปล่า
ทำอะไรทำอะไร
อ้าว
โดนแดกไปเลยนี่หว่า
แล้วจ้า
เอ้าตายห่าหมดเลย จ้าก็ตาย
อะ
ศพกูไม่เหลืออะไรวะเนี่ย
ไม่มีศพด้วย เราอัดอ่ะ
จ้าไม่ตาย ไม่ใช่นี่จ้าไป
ไม่ใช่จ้า
ไปละไอ้เหี้ย จ้าไม่ได้มาด้วยใช่จ้าไม่ได้มา
กันได้ยินเสียงอ่ะเมื่อกี้ใครพูดอ่ะ
<laughs> ใครพูดวะเมื่อกี้ ใครพูดวะไอ้เหี้ย
ใครพูดเมื่อกี้ มึง
ใช่
36,000
ทำไมกดได้แต่ขึ้นวะ
30,000 30,000ไอ้เหี้ยกูจะบ้า ไอ้เหี้ยนี่แม่งเหลือ1
เฮีย
บาทเนี่ยไอ้สัส
มีหิน500ว่ะแต่โอ้โหมันเทียบไม่ได้กับ 30,000นะ
กดที่จะลงลงอ่ะ ไอ้เหี้ยจาก9,000เหลือ30
อุ้ย2,000
สาเอิญโถ
ไม่เอาเพื่อนของฉันคืนมา
ศูนย์ มีรถขับเล่นแล้วว่ะ
มีตังค์แล้วก็ผ่อนรถเลย
<laughs> รวยจัด
ดาวน์รถแล้ว
ดาวน์รถละ
โอ้ขอชื่นชมหน่อยเว้ยของในตู้
โหย
ชม
โอ้30,000
<laughs>
ของกูไว้ตรงนี้เลย เงิน30,000หมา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 
แล้วปีบ่ามันจะกดทำไมเล่า อ๋อหมาอยู่ข้างใน
กระซิบ
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่จริง เอาปืนตายห่ามันเลย
ไอ้เหี้ยรู้ว่ามีหมามันก็กดอยู่นั่น
เฮียของประตูหลักกูอย่างเยอะเลยอ่ะ
กูรอดได้ไง